วันนี้เมื่อเวลาประมาณบ่าย2โมงนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่จำนวนเยอะเลยแหละนะฮะไปที่บ้านลุงพล แล้วก็ไปสอบถามเกี่ยวกับ ที่ดินลุงพลเนี่ยได้มายังไงนะฮะซึ่งลุงพลก็ตอบว่าตอนแรกก็อยู่กรุงเทพนี่แหละ แล้วก็เข้ามาอยู่กกอกเนี่ยตั้งแต่ปี 57 นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการสร้างพญานาคนะครับ คุยไปคุยมาเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นนะฮะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยแสดงหมายจับนะครับ แล้วก็ยังไม่เห็นว่ามีการจับกุม แต่ว่าเมื่อคุยไปคุยมาปุ๊บเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ขอเชิญลุงพลนะครับไปที่สภ.กกตูม ซึ่งในการเชิญนะครับตอนแรกนักข่าวก็เข้ามาถามใหญ่เลยนะฮะว่าเป็นการจับกุมไหมเป็นการควบคุมตัวไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมฟังคลิปไม่ชัด แต่เข้าใจว่าการที่ลุงพลเดินทางไปสภ.กกตูมเนี่ยเป็นการให้ความร่วมมือนะครับ ซึ่ง ในขณะนี้ก็ทราบว่ายังอยู่ระหว่างให้ปากคำนะครับ ทีนี้จะถามว่าก็ถามว่าลุงพลเนี่ยจะออกมาได้ไหมนะครับ แล้วก็จะมีการจับกุมไหม ตรงนี้ผมไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับ แต่เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือยังไม่มีการแสดงหมายจับนะครับ ก็แสดงว่าน่าจะยังไม่มีการจับกุมหรือว่า ควบคุมตัวนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าสอบปากคำเสร็จนะฮะ ถ้าเกิดว่าคดีมันดูแล้วเนี่ยมันยังไม่มีอะไรนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็น่าจะปล่อยตัวกลับบ้านนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เท่าที่น่าจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าในทางแย่ที่สุดเนี่ยครับ ในทางแย่ที่สุดก็อาจจะมีการจับกุมนะครับลุงพลนะฮะ อันนี้ถ้าหากว่าถูกจับกุมปุ๊บเนี่ยลุงพลก็สามารถที่จะขอประกันตัวในชั้นตำรวจได้นะครับ ก็คือไปคุยกับตำรวจเนี่ยขอประกันตัวนะครับ ซึ่งคดีนี้เนี่ยโทษมันคุก 1 ปีถึง 10 ปีนะครับ วงเงินประกันตัวก็น่าจะอยู่ที่ 200,000 บาท ผมเดาเอานะ ไม่น่าเกินนี้นะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะอยู่ที่อัตราของทางตำรวจนะครับ อันนี้ถ้าลุงพลเนี่ยไปขอประกันตัวในชั้นตำรวจแล้วเนี่ย ถ้าตำรวจให้ประกันตัวนะครับ ก็สามารถที่จะกลับบ้านได้ ซึ่งผมมองว่าทางตำรวจก็น่าจะให้ประกันตัวนะ เพราะว่าลุงพลก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร ไม่ได้หนีอะไร แล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ มาในส่วนบ้านลุงพลเนี่ยมีนักข่าวมาทุกวัน ลุงพลก็อยู่ทุกวัน ก็ไม่น่าจะมีการหลบหนีนะครับ ดังนั้นทางตำรวจน่าจะให้ประกันตัวนะครับ แต่ว่าถ้าตำรวจไม่ให้ประกันตัวจริงๆนะครับ ลุงพลก็อาจจะนอนที่โรงพักนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้เนี่ยก็เดินทางไปที่ศาลนะครับ ก็สามารถที่จะไปขอศาลในการประกันตัวได้อีกนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมมองนะฮะ ยังไงก็ได้ประกันตัวครับ แต่ว่าจะได้ประกันตัวในชั้นตำรวจหรือว่าชั้นศาลนะครับ ยังไงในส่วนนี้ผมก็ คุยกับป้าแตนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับป้าแตนนะฮะ แล้วก็ได้แนะนำไปแล้วว่ายังไงก็เตรียมหลักทรัพย์ไว้หน่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดมีการประกันตัวเนี่ยก็อาจจะต้องใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัว ก็หวังว่าลุงพลน่าจะออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ